ข้าไม่อยากตาย ลงมาไม่มีอะไรเลย เพื่อนเพื่อนก็ตายกันหมดแล้วดูดิ <laughs> ลงมามีกระทะอยู่อันเดียว เอ้ย มียาน้ำนี่หว่า เฮ้ย บ้าจริงเชียว มีบันเด็ดอยู่ ลงมาไม่มีบ้านให้อยู่ วงก็เหลือกันแค่เนี้ย ลงมาไม่มีอะไรเลย เพื่อนก็ไปอยู่นอกวงกัน ให้ตายเถอะ แล้วจะเอาชีวิตรอดยังไงเนี่ย มีกระทะอยู่อันเดียว ต้องรอคนประเคนเอาศพมาให้อ่ะ ต้องไปเนียนๆอ่ะ เราต้องเนียนอยู่ในทุ่งดอกไม้เนี่ย เพราะว่าถ้าเราไม่เนียนอยู่ตรงนี้เราตายแน่ ขยับหน่อย ขยับที่ ตรงนี้แหละ โอ้ ถ้าผมมีปืนนะยูซี่อะไรก็ได้แบบว่าตรงเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยรถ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  อย่านะ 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 ตรงนี้ไม่มีใครทางนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นหัวมันนะ เฮ้ย หัวใครวะ
Hello.
เฮ้ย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  มาอยู่อะไรกันตรงนี้ เฮ้ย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 อย่านะ อย่านะ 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 ตรงนี้ไม่มีใครนะ อย่านะ อย่านะ ไปมองตัวอื่นไปเพื่อน มองตรงอื่น อย่ามามองตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีใครทั้งนั้นแหละ โอ้โห แล้ววงก็บีบมาตรงนี้ปะเนี่ย ใช่ป่ะ อย่านะ ถ้ามันไปบีบตรงอื่นเราก็แย่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย อย่าโดดดิ ไม่มีใครตรงนี้ โอ้โห แล้ววงมาตรงกู โอ้ my god ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นยิ่งกว่าเล่นมีปืนธรรมดาอีก ถ้ามีปืนผมสอยมาแล้ว แต่มันไม่มีอะดิ ปากระทะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มันเห็นกระทะป่าวะ เฮ้ย มันไม่เห็น มันไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอชุดดำ อย่า อย่ามาตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย มันไม่เห็นเหรอ อ้าว แล้วอยู่ดีๆก็มีเพื่อน อยู่ดีๆก็มีเพื่อน อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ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 เฮ้ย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  อย่านะ เฮ้ยหวัดดีเพื่อน หวัดดีหวัดดีหวัดดี เฮ้ย มันพวกเดียวกันหมดเลยเหรอ โอ้ มันจะไม่ขยับเด็ดขาด เอ้ยเอ้ยทำไมไอ้นั่นบินอะ จะไม่ขยับเด็ดขาด ไอ้ตายยังไงก็จะไม่ขยับ เฮ้ย กลัวมันเห็นนะ แล้วมันไม่เห็นได้ยังไงวะเนี่ยตัวดำๆอยู่ตรงเนี้ย ชุดดำๆ ห้ามมีเสียง อย่าขยับเด็ดขาด ถ้าขยับไม่ตะนิดแล้วก็ ตายแน่ๆ ไม่ดีนะเมื่อกี้ยกกระทะแล้วมันมองไม่เห็นนะ เฮ้ย แล้วเราก็มีเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอยู่ตรงนี้นะ ตีนี้มี5คนด้วย <laughs> เอาละ เอาละ โอ้ แล้วผมอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่แบบ20คนอะแต่ไม่ได้ โอ้โห แล้ววงไปตรงนู้น กูตายดิ เฮ้ย ยกเว้นแต่จะไปเก็บศพแล้วเราก็จะพลิกเกม เฮ้ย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  แล้วจะไปพลิกเกมยังไงวะเนี่ย กูจะรอดยังไงเนี่ย <laughs> ออกไปจากตรงนี้สักทีดิ <laughs> ออกไปชิว ชิว <laughs> โอ้ โหมองมันจะบีบแล้วว่าไม่มีอะไรด้วยกระโปรงกระเป๋ากันวง อาวุธอะไรก็ไม่มีมีแต่กระทะอันเดียว อยากเอากระทะปามันจังวะ ไปสักทีมันยังไม่ไปเลยอ่ะมันรอวงบีบอ่ะ <laughs> ไปเอ้ยโอ้โหแล้วไม่เหลือรถไว้ให้ด้วยนะ เฮ้ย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  เราก็ต้องเตรียมตัวแล้วล่ะทุกคน เตรียมตัวค่อยๆย่องไป <laughs> ค่อยๆย่องไป โว้ โอ้โหไปอยู่ตรงนี้เลยเออ <laughs> โอ้ <laughs> อุ้ยอุ้ย ไม่มีศพให้เก็บเลย อุ้ยอุ้ย เนียนเนียนเนียนเอาเหลือกูคนเดียว เหลือคนเดียวแล้ว เหลือกูคนเดียว หาดิหา หาไม่เจอ หาไม่เจอดิ งงดิงงดิ หาดิหาดิหาดินี่ระเบิดตรงนู้นกูอยู่ตรงนี้เว้ย <laughs> ทำไงดีทำไงดี เฮ้ยแต่ตัวไอ้ตัวนี้มันค้ำอยู่อ่ะเฮ้ย เฮ้ย ไม่มีใครตรงนี้ ไม่มีใคร <laughs> ไม่มีใครตรงนี้ เฮ้ยได้ที่สอง กูพาลงนี่เลย
稳一点，稳一点。
พาลงนี่เลยกู
打他，打他，追他打。
พาลงเลย ตามไหมอ่ะ เฮ้ย
哎我操！
เฮ้ยโอ้ <laughs> อะไรวะ
开车就是上面房区。
เฮ้ย อยู่ดีๆก็เบรกเฮ้ยใครวะน่ะ เพื่อน
哎呀我操！
<laughs> ยิงมัน แย่ง อุ้ยเกือบตกเกือบแล้วเชียว
小你还蛮多俩。
ปืนหน่อยครับปืนหน่อยครับ ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง เบริวของแรงของแรงของแรง เบริวของแรงครับแต่ว่าจะยิงโดนหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> เจอจริงเจอจริง ยิงไม่โดนเลยวะ นี่ไง ปล่อยซึมปล่อยซึมสะขบไม่มีเหรอ จริงปะเนี่ยเกม อ้าว โอ้ยปืน <laughs> โอ้แล้วเหลือกูคนเดียวนะ บ้าจริง ออกเกมกับเพ่นดีกว่าไหนๆก็ได้ไหนละเพ่นเลย <laughs> ไหนๆก็ได้ไหนแล้วปะวะ เขาจะไปฝืน ฮัลโหล น่ามีรถ กูรอดไหมถามใจเธอดู survive ไงเกมเอาชีวิตรอด survive ไง ยาฮู ไปแล้วจ้าเอารถไปด้วย สู้กันไปเถอะ ฮ่าฮ่า ทีนี้ก็เหลือแค่เรา แล้วก็เราแล้วก็เราไม่มีใครแล้ว เฮ้ย เซ็งแล้วจะไปอยู่ไหนอะประเด็นอะ มันมีที่ไหนให้เราอยู่ <laughs> บ้านนี้มีคนปะเนี่ย เดี๋ยวนะโอ้ตรงนี้ไม่ค่อยน่าอยู่เลยวะโอ้วงมีคนชุบอยู่ข้างหน้าด้วยเอาละ โอ้ยโอ้โหรถถัง อยากขับว่ะ อยากขับรถถังอะ <coughs> กูจะชนะยังไงเนี่ย Stable ว้าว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  อ่า